LV16GN นะครับผมส่วนรุ่นของ พัดลมตั้งพื้นหรือตั้งโต๊ะ ครับผมด้านใต้จะมีน็อตเบอร์ 10นะครับผม ยึดที่ขาตั้งนะครับผมแล้วก็มีวงล้อ สำหรับ จับไปโดยใช้ล้อเลื่อนนะครับผม จะมีน็อตยึดไว้นะครับ ทั้งหมด6ตัวนะครับผม ออกขันออกเลยนะครับ สวิตช์มีปัญหานะครับ เช็คซ่อมเลย สังเกตดูนะครับขาสวิตช์หักนะครับตัวนี้ ควรบัดกรีใหม่นะครับผม จะเปลี่ยนเป็นชุดก็คงหลายตังค์ก็บัดกรีเอานะครับ ครับผมขูดให้ สะอาดก่อนนะครับก่อนจะบัดกรีถึงจะบัดกรีได้ง่ายนะครับผม บัดกรีเข้าไปเลยนะครับ ทำไมนะครับตัวนี้จะเป็นลายเข้านะครับผม ทางลายนะครับ ก็เช็คสวิตช์เลยนะครับ ขึ้นนะครับ เกียร์2ขึ้นนะครับ เกียร์3เกียร์3เกียร์2กวาดโครงเสร็จก็ใส่ใบพัดเลยนะครับ เปิดสวิตช์ลองเลยนะครับ เกียร์1นะครับผม speed เบอร์1นะครับ เบอร์2นะครับ เบอร์3ครับ โอเคนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe